ตาแซ่บบ่แกงเห็ดเผิ้งยั่วๆ พี่น้อง
แม่น
พี่น้องจ๋า เจอเห็ดอีกแล้วนี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแม่มด เห็ดเผิ้งเลือด บ่ได้เอามีดมา อุ๊ย เจอตัวนี้ ย้าน <laughs> มาจอบเบิ่งแถวนี้ แถวเคยเก็บซั่นดอก เห็นอีกแล้ว งามงาม มีอีก อยู่นี่อีก อยู่นี่สามดอก ข่อยบ่ฮู้จักเก็บเห็ดพี่น้อง อันนี้ก็แม่น นี่อีกดอกหนึ่ง ฟัง ปกคืนเพราะว่าน่ะ เพื่อมันเกิดอีก
มันก็มีอันนั้นเสือ
อันนี้คือเป็นจังซี่วะ โอ้ พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งก่อนนี่ แถวนี้ก็มี เป็นหลายเว้ย อุ้ย หัก บ่ได้เอามีดมา ใส่ละ นี่อีกสองดอก โอ้ ข้างนั่นก็มี โอ้ เห็ดอยู่นี่ เห็ดตัวนี้หลายไว้อยู่นี่ นี่ โอ้ย เฒ่าละ คือสิได้แต่ดอกเพิ่น ได้แต่อันนี้เพิ่นกะย่ามัน นี่ เก็บกล่องไว้ก่อน นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่นี่สองดอก กำลังละอ่อนเลยจ้า หักขา ขาเพิ่นจะอ่อนแล้วเด้ กำลังละอ่อน งามๆ พี่น้องจ๋า เจออีกดอกหนึ่ง โอ้ เฒ่าละ ยาเพิ่นละบ่เอาละ โอ้โห พี่น้อง แถวนี้เกิดเป็นหมู่เลย นี่ เกิดเป็นหมู่เลย โอ้ หลายดอกพออยู่ไดนี่ นี่อีก นี่อีก อ๋อ หลายดอกอยู่ เนี่ย หากบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่ากำลังอ่อนกรุบกรับกรุบกรับได้นี่นะ นี่ก็มีดอกหนึ่ง พี่น้องจ๋า นี่ อันนี้อีก อุ้ย เห็ดนี่งามเลยนี่ คู่แฝดยังน้อยๆ หนึ่งตัวนี้ กลุ่มนี้ได้หลายเติบ อีกแล้วจ้ะพี่น้อง หากอันนี้เป็นเฒ่าแล้ว มีอีกสองดอกอยู่นี่ เฒ่าแล้ว ย่างซอกเห็ดอยู่นำป่าแบบซี้แหละพี่น้อง มันบ่แม่นป่าดอก มันเป็นแบบมีโงนหิน มีต้นไม้บางๆ แบบซี้แหละ เห็ดก็เกิดหลายอยู่เด้ นี่ อันนี้ก็เห็ด เห็ดหน้าแหล่ ข้อยสิย่างไปทางพู้น ข้อยคือว่าเหลียวเห็นเห็ด เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ข้อยบ่เอา ข้อยจะเอาแต่เห็ดเผิ้ง ตัวนี้เห็ดเผิ้งพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้ง มีอีกสองดอก ก้านแข็งๆ มันเพิ่นเกิด นี่จ้ะ นี่พี่น้องจ๋า อันนี้เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง ข้อยบ่เก็บเนาะ เห็ดตัวนี้ เห็ดตัวนี้ข้อยได้ยินบ้านหนึ่งเนาะ ข้อยไปเบิ่งซ่องหนึ่ง ลาวเก็บไปกิน ลาวว่าเป็นเห็ดเผิ้งดำ ลาวว่ากินแซ่บ แต่ข้อยคือสิบ่กล้ากินดอก มันดำๆ เจอแล้วพี่น้อง เจออีกดอกหนึ่ง นี่จ้า นี่ งามเลย โอ้ เจออีกแล้วพี่น้อง อันนี้มันเห็ดหยังเนาะ คือดอกใหญ่แท้นี่ เห็ดเผิ้งเกาลัด โอ้ย งามเลยพี่น้องจ๋านี่ คือมางามแท้ละ คือมางามแท้ละ โอ้ ก้าน ก้าน พี่น้อง ขาเพิ่นใหญ่งามคัก โอ้ย เจออีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย งามงาม สองดอก งามบ่พี่น้อง เจออีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เป็นคู่เลยแบบนี้นะ อุ้ย เป็นคู่เลย เห็ดเผิ้งอันนี้นะ อันนี้เป็นฮ้องเห็ดเผิ้งแดงขาลาย พี่น้องจ๋า งามคู่กันเลย เอาที่ เจอเป็นหมู่เลยนี่ นี่นะ ตาย ตาย นี่ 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 พี่น้องจ๋า พี่น้อง เป็นหมู่เลย งามบ่นี่ พุ้นกะแม่นนี่ พี่น้องจ๋า โอ้ อย่างงามเลยพี่น้อง เก็บก่อน เก็บ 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 โอ้ย คือมีอีหยัง สงสัยตัวทากกิน สิเปียกๆ เอาหักดูก่อน อุ๊ย หักละ มีโตมากิน มากัดขาเพิ่นหมดแหละ พี่น้อง ได้กำหนึ่ง ไปทางใน มือใหม่หัดเก็บพี่น้องเอ๋ย เก็บ เอ้ย ตาย เก็บแต่เห็ดเผิ้งนี่แหละ ตัวนี้อีก เอาดอกน้อย เด็ดเอาแต่ดอกมัน ก้านปะไว้คือเก่า ย่างมามาเจอเห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดอันตายหมดละ แก่หมดละ เฒ่าหมดละนี่ คือสิแม่นเห็ดหนังไก่ เฒ่าหมดละ ย่างมาเจอเห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดอีหยังล่ะนี่ เห็นบ่ ข่อยบ่เก็บเด้ออันนี้นะ บ่ฮู้จักชื่อเพิ่น จักเห็ดหยัง บ่ต้องอีกเนาะ อันนี้ก็แม่นป่าอีกป่าหนึ่งหาเห็ด มันเป็นสวนสาธารณะนะพี่น้อง ย่างเลาะนำแถวนี่ เป็นป่า บรรยากาศกะร่มรื่นดี คนบ่ค่อยมี ย่างมากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้เห็ดหลายแล้วว่ะ ถุงหนึ่ง <laughs> เอาย่างลงไปเรื่อยๆ ย่างไปแถวนั้น นี่พี่น้องเห็ดเผิ้ง อันแมงกัดเบิดแล้วอันนี้ โอ้ย เจออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เจออีกแล้ว เป็นจุ่ม แต่ดอกบ่ตุ้ยปานใดก็โอเคอยู่ เห็นบ่นี่พี่น้องจ๋า นี่อีกนี่ อุ๊ย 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 เยอะแยะ บ่เคยย่างมาเบื้องนี้จักเทื่อ พอมาก็มาเจอของแท้เลย นี่จ้า เอาไว้ตัวนี้ คือสิแก่ๆ ละ เฒ่าๆ แล้วอย่าเหยียบด้วยพ่อจ๋า นี่ อันนี้ยังน้อยอยู่พี่น้องจ๋า โอ้ย ข้อยว่าสิลกดอก จับๆ เบิ่งซื่อๆ บางดอกเพิ่นก็เฒ่าแล้ว งามเลยพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่นี่ ผลงาน ผลงาน พี่นะ พี่นะ อยู่เดิ่นหญ้าพี่น้อง เดิ่นหญ้าแบบซี่ บ่ได้เข้าป่ายากพี่น้องเอ๋ย นี่ โอ้ย เฒ่าแล้วเนาะ เอาอยู่นี่คือเก่า อันนี้ก็เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว โอ้ย มันไผนำมาเตะตัวนี้ ยังได้อยู่ จ้ะพี่น้อง กำลังสวยอร่ามเลย สวยงามทั้งนั้นเลย งามงามงาม หัก โอ้ นี่อีก นี่อีก นี่อีกจ้ะ นี่อีก โอ้ย เป็นปุ้มเลย งามเลยนี่ งามคักตัวนี้นะ นี่อีก นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย หัก ไผบุมาเหยียบเพิ่น นี่อีกดอกหนึ่ง แกงเห็ดเผิ้งยั่วๆ แกงเห็ดเผิ้งยั่วๆ ตาแซ่บบ่
เขาบ่เฮ็ดตามมือ
ใส่ยานาง ข้าวเบือ ใบอีตู่ แซ่บๆ จ้าพี่น้องจ๋า